สวัสดีครับ วันนี้ครับผม เราจะมาทำการ รักษานะครับ Cactus ที่ ตอนนี้ของเรานี่ก็เป็นโรคอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นที่เห็นขาวๆนี่คือ เป็น เพลี้ยหอยนะครับผม ถ้าเราสังเกตก็จะเป็น ขาวๆดวงขาวๆนะครับ แข็งๆแล้วถ้าเราเขี่ยวก็ นี่ก็จะหลุดออกมานะครับผม ก็วิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็คือ เราต้องขูดพวกนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ แต่อันดับแรกเลยคือนะครับ เราต้องเอาดินนะครับผม ดินนี้นะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับผม ถ้าเกิดมีเพลี้ยหอย เพราะว่าไข่ของเขาจะอยู่ในดินนะครับ เดี๋ยวเรา มาเอาดินออกให้หมดนะครับ แล้วทิ้งไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เราเอาดินออกก่อนนะครับ อันดับแรกเลย อันนี้ เขามีหน่อนะครับ เราจะทำการตัดออกด้วยนะครับ ก็หน่อเขาก็มีรากแล้วนะครับผม นี่ก็ ติดเพลี้ยหอยเหมือนกันนะครับ ก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ดินอันนี้นี่ เดี๋ยวเราต้องล้างออกนะครับผม เพราะว่า ก็จะมีไข่นะครับ ของเพลี้ยอยู่นะครับผม ก็ถ้าเป็นแล้วก็อย่าลืม แยกไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะติดต้นอื่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถือโอกาส ตัดแต่งรากนะครับผม แช่ยาด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้ต้อง เป็นหลายโรคครับผม ก็จะมีแช่ยา กันเพลี้ยนะครับ ยากันรานะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงแบบ แดดร้อยฝนร้อยนะครับ ก็คืออยู่กลางแจ้งนะครับโดนทั้ง แดดทั้งฝนนะครับก็จะ สภาพก็จะ ก้านๆนะครับผม เพราะว่า แดดแรงด้วยนะครับแล้วก็ โดนฝนด้วยนะครับผม ถ้าให้ดีเพื่อนๆที่มีพวกยิมโนด่างหรืออะไรก็ไม่ควรให้โดนฝนนะครับ โดนได้บ้างนะครับแต่อย่าโดน ถ้ายิ่งเป็นหน้าฝนนี่ ไม้เขาอาจจะ เน่าเลยก็ได้นะครับ นี่ก็มีพวกเป็นพวกราสนิมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเป็นรากเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวเรา ตัดไปก่อนเลยนะครับผม ตัดให้เหลือสั้นหน่อยนะครับ จะได้ ง่ายนะครับผมเวลาเราทำความสะอาดนะครับ มีรากเยอะครับ ก็ดินเก่าออกด้วยนะครับผมตัดเลยครับ ให้เหลือพอประมาณนะครับผม ก็ผมจะตัดให้เหลือประมาณนี้ครับไม่กุดมากนะครับบางคนก็ ตัดกุดเลยนะครับผม ก็ถ้าเป็นตอลูกผสมแล้วมีรากปมเราก็ตัดออกไปด้วยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกต้นครับอันนี้เราไม่ต้องเสียดายครับพวกหินพวกอะไรเราทิ้งไปเลยนะครับ ก็นี่นะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือ เพลี้ยหอยนะครับผมขาวๆนี่นะครับ ที่เราขูดออกนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างนะครับ ก็ตัดแต่งรากนะครับผม อันนี้เรียบร้อยนะครับเราก็เดี๋ยวเราจะมาล้างกันนะครับ ก็เราก็ใช้ น้ำเปล่าก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราล้างใน น้ำเปล่านะครับ โดยจุ่มลงไปนะครับแล้วก็ใช้แปรงนะครับค่อยๆขัด ออกนะครับผม ก็ค่อยๆแปรงถ้ามี หนามนี่ก็จะลำบากนิดนึงนะครับผมแปรงตามซอกนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะหลุดไปนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับถ้าเขายังติดอยู่เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปแช่นะครับผม ในน้ำยานะครับที่เป็นยาไล่เพลี้ยนะครับผม เพราะส่วนมากนี่เขาจะเกาะตามที่มันเป็น ตุ่มหนามนะครับที่เป็นขนขาวๆนะครับผม ก็ต้องใช้เวลานะครับ อันนี้เราก็ ขัดออกเบื้องต้นที่เราเห็นก่อนนะครับผม ตัวนี้ไม่มีเท่าไหร่นะครับมีน้อย ส่วนมากถ้าเราขัดออกแล้วเรา ไม่เอาดินเก่าออกนะครับก็จะอยู่ในดินนะครับผมก็จะมีขึ้นมาอีกนะครับก็ต้องค่อยๆรักษานะครับผม ต้องใช้เวลานะครับ ก็ไม้ยิมโนด่างถ้าเกิด เลี้ยงกลางแจ้งก็จะมีโอกาสเป็น ร่องรอยนะครับผมก็จะไม่สวยได้นะครับ นี่ก็มีรอยแผลนะครับ ไม่แน่ใจว่า ต้องคอยดูนะครับว่าแผลใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าใหญ่ขึ้นนี่เราต้อง ปาดออกนะครับ แต่ตอนนี้เราดูอาการก่อนนะครับผม เพราะถ้าปาดนี่ก็คืออาจจะต้องรีกราฟใหม่นะครับ ก่อนนี้ก็น่าจะเป็น พวกแคงเกอร์ด้วยนะครับผม หรืออาจจะเป็นราสนิมนะครับ ถ้าแคงเกอร์มันจะเป็นแข็งๆนะครับ แกะออกมาแล้วหลุด ออกมาเป็นก้อนนะครับ ถ้า เป็นราสนิมนี่ก็จะเป็นที่เนื้อ กินเข้าไปในผิวนะครับ นี่ก็ต้องใช้ยากันรานะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งยากันรานะครับ แล้วก็ ยาไล่เพลี้ยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแมมนะครับผม เป็นแมมดูไวนะครับ ตอก็ค่อนข้างโทรมนะครับผม อันนี้ทิ้งไว้นานเหมือนกันครับ ก็เลย ต้องมาคอยฟื้น สภาพนะครับผมต้องคอยลุ้นกันนะครับว่า ต้นไหนจะรอดต้นไหนจะร่วงนะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ว่าต้นไม้เป็นโรคก็ควรแยกไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็คอยมาจัดการนะครับ ใช้ยานะครับผม ให้เหมาะกับโรคด้วยนะครับ อันนี้เป็นตอลูกผสมนะครับผมก็ ถ้าตากแดดแรงหรือว่าขาดน้ำ ก็จะฟีบนะครับตอลูกผสมเป็น ชอบเป็นรากปมนะครับ ถ้าเกิดอยู่กลางแดดนี่ เป็นไปได้ก็รอน้ำไว้เลยนะครับ นี่ก็มีเพลี้ยหอยด้วยนะครับผม ก็แผลพวกนี้นี่ เขาจะไม่หายไปนะครับ นอกจากเวลาโตนะครับผมเวลาโตขึ้นเขาก็ จะไล่ลงมาข้างล่างที่โคนนะครับผมเพราะว่า พวก Cactus นี่จะโตจากตรงส่วนยอดนะครับไล่ลงมานะครับ ก็จะมี ร่องรอยนะครับถ้าเป็นแล้วนี่ก็ ยิ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ๆนี่ก็จะ หายากมากต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม ก็พวกเพลี้ยนี่ ส่วนมากก็จะเป็นมีเพลี้ยอ่อนนะครับแล้วก็เพลี้ยหอยนะครับถ้าเพลี้ยอ่อนก็จะเป็นตัว ขาวๆ เป็น ขาวๆฟูๆนะครับผมถ้าเราจับดูมันจะตัวนิ่มๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นเพลี้ยหอยก็จะเป็น เกาะแข็งๆนะครับผม เป็นดวงขาวๆแข็งๆนะครับ ก็พวกนี้จะกินน้ำเลี้ยงที่ยอดนะครับผม ก็อย่างเงี้ยครับ ก็คือ เป็นรากปมนะครับ ก็เด็ดออกครับ ก็ส่วนที่เป็นเกาะอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็เคลียร์ออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวนิดเดียวก็หลุดแล้วครับ ค่อยๆเคลียร์ออกนะครับ ส่วนมากจะเกาะตามยอดร่องภูเนี่ยครับ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ ค่อยๆเขี่ยออกก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่หลุดไม่ยากนะครับ ก็เขี่ยออกพอประมาณที่เราเห็นนะครับผม พอเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ยาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นเยอะครับต้นนี้ ตอนนี้ก็ เป็นหนักครับ อาการ ไม่ค่อยดี ก็บางทีหน่อเล็กๆนี่ก็เสียไปเลยนะครับ ต้องเด็ดออกนะครับ เพราะว่า จะเอาออกยากนะครับ ก็ส่วนหน่อพวกนี้เดี๋ยวเรา เอาไปปลูกต่อนะครับผม แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ผสมยานะครับ ก็วันนี้ยานะครับเราใช้เป็น ยากันเพลี้ยก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็น เอลาท็อกนะครับผม ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ยากันรานะครับผม ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น แคปซาไซนะครับผมก็ใช้ ฉีดพ่นนะครับหรือว่า ใช้ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ เพาะเมล็ดได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นผงนะครับผม เวลาใช้ยาเพื่อนๆก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับผม เพราะว่าพวกนี้เป็นสารเคมีนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็เอา Cactus ลงไปแช่ไว้นะครับ ก็แช่ไว้ประมาณสัก 15 นาทีนะครับผม แช่ไว้ทางรากก่อนก็ได้เพราะว่าเขาจะดูดซึม ขึ้นไปในตัวลำต้นนะครับผม ก็แช่ไว้นะครับพอเราแช่ไว้นะครับผม ทิ้งไว้พอเราเอาขึ้นมาเสร็จนะครับเราก็ ผึ่งไว้นะครับเหมือนเวลาเรา เปลี่ยนดินนะครับผมตัดราก ก็ผึ่งไว้ ประมาณ สัก3 ถึง 5 วันนะครับ แล้วเราค่อยลงปลูกนะครับผม อันนี้ก็จะมีเป็นพวก หน่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่หน่อด้วยนะครับผม เพราะว่าหน่อพวกนี้ก็ มีโรคมีอะไรติดมาบ้างนะครับ กันไว้นะครับ ไม่มีเราก็แช่ไว้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการกำจัดเพลี้ยโรค เบื้องต้นนะครับ เราใช้ยาสารเคมีนะครับผม ยังไงก็ถ้าเราเห็นก่อนเราก็ รีบทำนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยให้เป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวยังไงขอตัว ไปทำไม้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับผม มีความสุขกับการเลี้ยง Cactus นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ